สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็สิพาเพื่อนๆ มาเข้าครัวเฮ็ดผัดกะเพราหมูเนาะจ้าเนาะ หลังจากที่เฮาเจียวกระเทียม แล้วก็พริกลงไปแล้วนั่นก็เอาหมูสับตามลงไปเลยจ้า แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำตาล ผงนัว แล้วก็ซอสแม็กกี้ค่ะ หลังจากที่ผัดหมูเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว เฮาก็ใส่แครอท แล้วก็ถั่วฝักยาว แล้วก็หอมหัวใหญ่ลงไปเนาะจ้าเนาะ ตามด้วยใบกะเพราที่เฮาแช่แข็งไว้จ้า เพราะว่าอยู่ต่างประเทศเนาะจ้า เฮาก็ต้องใส่ใบกะเพราแบบนี้แหละจ้า ซื้อใบกะเพรามากำหนึ่งก็จะผัดได้ประมาณ 3 ถึง 4 เทื่อจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ผัดกะเพราหมูราดข้าวของเฮาเนาะ กินง่ายๆ จ้า จานเดียวก็อิ่มเลยจ้าพี่น้อง อันนี้ก็เป็นแบบฉบับแม่บ้านต่างแดนนะคะ ถ้าเฮาไปกินอยู่ร้านอาหารไทยก็ขายแพงแพงจ้า อยากกินหยังก็ต้องเฮ็ดเองจ้า อยู่นี่ซื้อกินเขาก็แพงหลายจ้า มื้อนี้เมนูของเฮากะผัดกะเพราหมูไข่เจียวเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เดี๋ยวไปชิมกันเลยจ้าเพื่อนๆ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับสาวขอนแก่นแหน่เด้อจ้า ไปกินกันเลยจ้าเพื่อนๆ พบพ้อกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าเด้อจ้าเด้อ สิเฮ็ดคลิปดีๆ มาฝากเพื่อนๆ เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า